สวัสดีคร
สวัสดีเอาทิ้งก่อน
สวัสดีครับ
ับ
เลยโอ้โห
ก่อนดิเอ๊ะงงเลย
ชิงไหว้
สวัสดีครับ
ต้องไหว้ท่านผู้ชมก่อนสิ
วันนี้
ครับ
ไปชิงไหว้
ต้อนรับเข้าเตะต่อยตบตีนะครับในเวลาดี5
ครับผม
ทุ่ม
วันอาทิตย์
นะฮะวันอาทิตย์
ครับ
เจอกันทุกวันก่อนจะมาทำงานต้องมาดูรายการเรา
ฮะ
ใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
อย่านอนเร็วนะ เพราะวันนี้ท่านเนี่ย
ฮะ
ทำไมครับ
จะห้ามพลาดเด็ดขาด
อะไรเหรอ
ทำไมฮะ
ก็มีแหมทำไมเหรอ
ทำไมเหรอ
อะไรเหรอไม่เห็นรู้
ไปดู
เหรอ
เรื่องเลย
ภูเขาไฟ
โอ้
บรูโม
โบโมฮะ
โอ้
อ้าวเหรอ
โห
โอ้
ตอนแรกแล้วนี่
เรียกอย่างมั่นใจเลย
จัดรายการอยู่บอกว่าเนี่ยคุณสมชายไปภูเขาไฟโตโน่
แล้วโอ้โตโน่มันคู่กับน้องอะไรนะ
โอ้มันเกี่ยวอะไรกับแตงโมเนี่ยฮะ
น้องแตงโม
นี่ครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ
เออ เอาไปดูเลยไป
ครับ
นี่ที่ไหนครับ
ดู ช่วยเราตั้งแต่แรกเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ทำไมแต่งตัวอย่างนั้นล่ะครับ
เนี่ย
อ๋อนี่
มันหนาวเหรอ
ยังไม่หนาวเท่าไหร่
น
นี่สนาม
ี่สนามบินสุวรรณภูมิเหรอครับ
สุราเบสี
อ๋อ
อ๋อ
ฮะเฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวอะไรเอาไปยังไม่รู้เลย
อันนี้ขากลับอันนี้มันเป็นย้อนนี่ตอนกลับแล้ว
อ้าวทำไมไม่เอาตอนไปมาให้ดูครับ
ไม่รู้ ไม่ตอนไปไม่กล้าถ่าย
ตอนไปยังไม่เริ่มเลย
ตอนทำเนี่ย
ไม่ ตอนถ่ายเนี่ยกลัวไง
ย้อน
เออเหรอ
ตอนไปเนี่ยแบบไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไง
กลับครับ
เอ
ย้อนขากลับครับ
๊ โอ้โหสนามบินอ้าวทำไมเสนั่งคออีตกขนาดนั้นเลยครับ
หมดสภาพครับ
ท่าทางสนุกมีความสุขสบาย
โดนเพื่อนไล่จิกไง
อ้าว
แกเรื่องเยอะไง
เอา
อืม
โอ้โหมีข้าวจะกินน้ำ
เออ
มีน้ำจะกินข้าว
โอ
เออ้
ทีมงานนะฮะ
แล้วแกไปทำไมครับ
นี่ก็
นะ
ดูกันเอ๊ะ
ทีหลังช่วยตัดต่อให้เร็วๆหน่อยได้ไหมครับ
แล้วทำไม ไม่ตัดให้มันเป็นช่วงนั้นเลยล่ะครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
อันนี้คืออินโดนีเซียใช่ไหม
ครับผมนี่มีวิ่งเร็วครับทำให้เร็ว
โอ้
โอ้ทำให้เร็วทำให้
ได้ครับ
อ๋อ
ช้าได้อีกนะ
ได้ฮะ
แล้วอะไรครับ
ฟินเดอโกน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนะฮะ
จากนั้นอะไรครับเล่นกองไฟื
นี่ค ออันนี้ไปอีเจียน คาวาอีเจียนคือที่เราไปภูเขาไฟสองลูก
หึ
โอ
โอ
อันนี้
้
้
คาวาอีเจียน
ทำไมไปกลางคืนเหรอครับ
แล้วก็ตัดมาปุ๊บเร็วมากเลยฮะ
อ้าวยังไม่ได้ดูเลยครับ
อัน นี่ขาลงคาวาอีเจียน
เอาตั้งแต่ขาขึ้นทำไมไม่ถ่าย
เอาแล้วขาขึ้น
ขาขึ้นมืดถ่ายไม่ว่า
เลยครับ อ๋อ ถ่ายกันมืด
ไอ้ที่แบกเมื่อกี้เนี่ยเขาแบก
อุปกรณ์ให้เราเหรอ
ซันเฟอร์
เออ
พวกกำมะถัน
ซัลเฟอร์ไมออกไซด์
เอา เหรอครับเหม็นนะดิครับ
ไอ้นี่ไอ้คนตัดมันก็ตัดไปตัดมาเนี่ย
เออ
อ้าวแล้วมัน
นี่เห็นไหมที่เขาขาย
ขายอะไรครับ
นี่ไงกำมะถันแล้วก็หักกัน
อ๋อ
โอ้
เป็นรูปไอ้ที่เขาแบก
กรรมฐานที่มาทำ นี่ไม่ขายได้
นี่
อืม
ราคาแต่ว่ามันเป็นผลกับการหายใจ
เหม็นมากเหม็นมากนี่ผู้ทิพย์
อันนี้เนี่ยอากาศเท่าไหร่อากาศ
อากาศประมาณสัก10 องศาได้นะ
นี่คู่ขวัญเต้กับแนนที่เขาอยากไปไง
คู่ขวัญ เขาอยากไปมาก
เขาเหมาะไงเพราะว่าเป็นเด็ก ยังเด็กรุ่นใหม่
แต่ว่า
อืม
มันเป็นอะไรรัวลุย
เราเด็กรุ่นเก่าแล้วเราเดินเนี่ยเมื่อยฮะ
ถ้าอย่างเรานี่มันจะเหนื่อยนิดนึง
ก็เดินขึ้นไปประมาณ3 กิโลกว่าแต่ทางกว้างมากทางนี่ประมาณ 2 เมตรวอล์กไปเรื่อยๆเลยฮะ
คือเดิน walk เลยใช่ไหม3 กิโล โอ
แล้วมีล้อฟรีด้วย
้
ไอเดินนี่ไม่เท่าไหร่ตอนนั่งรถใช่
ฮะ
นี่มาที่ภูเขาไฟโบโตโนโบโนนะฮะ
ไหม โบรโม
นี่ฮะนี่ขึ้น
อันไหนครับนั่นเหรอครับ
ทางขึ้นทางขึ้นในทางขึ้
โอ
อ๋
้
นมานี่ปากปล่อง
อ โอ้ย
อืม
ปากปล่องนี่จะมีเสียงเหมือนเครื่องยนต์ทำงาน
ตึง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 
ทำไมล่ะครับ
แล้วก็จะมีควัน
อย่างเงี้ยนะ
ฮะ
พวยพ่องออกพูพ่องออกมาพวยพุ่ง
พวยพุ่งฮะ พวยพุ่งฮะ
แต่ได้กลิ่นเหม็นมาก
นั่นคุณสมชายเป็นโรคปากเหม็นนะครับ
กลิ่นไม่ใช่ฮะกลิ่น
ฮะกินกำมะถัน
อ๋อกลิ่นมันเหม็นเหรอ
ภูเขาไฟมันเหม็นมาก
โอ
อ๋อ
้
นะฮะนี่
เอากลับลงมาแล้วนะครับ
เราไปทำ CSR ด้วยครับของบริษัทเรา
อ้าว
PC Training ฮะ
อ๋อ
คือเอา พวก ปากกาดินสอสมุดเนี่ย
อะไรฮะ อืม
ไปแจก
ไปแจกเด็กกำมีดที่อินโดนีเซีย
อ๋อ
อ๋อ
กำพร้าสิ
อ้าวโอ
กำพร้าครับอ้าว
้
จากพ่อแม่
ไม่รู้เรื่องเลย นั่น
พี่น้องและญาติมิตร
นี่อ๋อโอ้นั่นเสียโดม
ก็กลับมานี่ได้แต่งตั้งเป็นคุณหญิงหมดเลยนะฮะ
ทำไมล่ะครับ
เหรอ
ก็ไปมีจิตเมตตาไง
ดูแต่ละคนเพลียๆนะครับ
โอ้ย
นะ
นี่เสครับยังยิ้มได้ครับนี่ครับมีความสุข
อ๋อ แล้วนี่ฮะ
ฮะ
เมียเอ้ยไม่ใช่
นะ
พี่สาวไอ้โดมนี่พี่เต้
นี่ฮะ แล้วก็นี่ก็เด็กวันนี้พอดีโรงเรียนหยุดครับช่วงนั้นเราไปใกล้ๆวันชาติเขา
อะไรครับ อ๋อเป็นแรงงานเด็ก
นี่ก็ช่
เดินทางต่อไปครับ
วงนั่งรถครับ
อุ้ยรถใหญ่นี่
นี่รถอะไรอะครับ
โอ้ก็
รถตู้เหรอ
รถตู้ไปฮะ
รถตู้กันนั่งกัน5 คนเองใช่ไหม5-6
ตู้ใหญ่ฮะ
คนนะ
แล้วก็ของเยอะหน่อย
นี่เดี๋ยวก่อนทริปนี้ทั้งหมด6ท่าน
6ท่าน
อืม
ตอนแรกมีจองไป20ครับ
ปวดหัวครับ
พอรู้ว่าไป
พอเอาจริงนี่เหลือ6
คือก็ไล่ออกบ้างฮะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ไหวฮะ
วันนี้เคลียร์ง่ายใช่
เหรอ นี่
เคลียร์
ไหม
ถ้าไปหลายคนมันก็จะถูกใช่ไหมค่า
ง่าย
เออ
รถมันก็จะถูกใช่ไหม
ครับ
ค่ารถจะถูกอันนี้เฉลี่ยแล้วเสียไป
หรือไง
20,000 บาท
อืม
ต่อหัวเหลือด้วย
เหรอ
เหลือ
เหรอ
โอ้ทั้งค่าเครื่องบินเลยนะ
ด้วยครับ รวมแล้วฮะ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
เหลือด้วยครับเหลือด้วยเหลือตีกันเละเลยครับ
เออโอ้ยแม่
ไอ้ต่างชั้นต่างชั้น
เหรอ
มีความสุขครับดูครับ
อธิบายทางอยู่
นี
เอาแล้วตอน่เดินขึ้นมีอีกไหมฮะ
ตอนนั้นขึ้นเราช่วงขึ้นเราไปขึ้นตอนมืด
มี โอ้แล้วนั่นอะไรครับ
อ๋อ กล้วยหอม
ถั่ว ไอ้ถั่วลิสงอ่ะ
ตัวละ
ถั่วลิสงเห
อ๋อ
ถั่วลิสงที่เอามาขายข้างทางอ่ะถั่วต้มอ่ะ
รออ๋อ
อ๋อ
แม
ที่ยังไม่ได้แกะแขนออก
่
ยังไม่แกะแขนเป็นมาเป็นฝักเลย
น่าอิจฉาเหลือเกินเสต้องมีความสุขแน่นอนเลย
ทำไมเด็กดูเพลียจังฮะ
กลับมา ไม่กลับมาก็ไม่พูดกับใครเลยฮะ
มาแล้วเหรอ
อ้าวเหรอฮะ
อันนี้นี่เป็นจุดชมวิวของโบโม
นะ ชมวิวอีกแล้วครับเอานั่นมันมีเสาอากาศนะครับ
เสาอากาศนี่คือเป็นที่พักของพวกนักท่องเที่ยว
ที่มันสูงใช่ไหมสูง
อันนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่โบโม
โอ
ไออันเมื่อ้กี้ยังไม่ใช่ใช่ไหม
แสดงว่าอยู่กรุงเทพนี่
มันตัดไปตัดมาฮะงงมากนะฮะ
อ้าว
อยู่กรุงเทพแสดงว่าไม่เคยดูพระอาทิตย์ขึ้นเลยครับ
เห็นไหมเห็นคนไหม
เห็นดิครับ
อืม
เห็นไหมลิบๆไหมเนี่ย
คนเยอะ
โอ้โ
ดู
ครับ
ห
คนเยอะมากเห็นไหมมีทะเลหมอกเห็นไหม
อ่า โอ
อ่าเออ
โอ้
สุดยอด
ข้างไกลๆนี่เป็นภูเขาไฟครับ
โอ้โห
บางมีภูเขาไฟตายแล้วก็ยังไม่ตาย
อ้าว
มีตายไม่สนิทก็มี
โอ้
คือแบบว่ารอญาติมาถอดออกซิเจนก็มี
คือยัง ปุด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 อยู่
อ๋อ
โคม่าก็มีนะฮะ
ครับ
ภูเขาไฟโคม่าเหรอครับ
ก็จะตายแล้วไง
โคม่า ICU
ครับ
นี่ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นรูปโป๊แล้วฮะ
แล้วยังไงต่อครับ อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่ฮะ
โอ้นี่อะไรครับ
อันนี้ที่ไหนครับ
ที่เดิมฮะ
อ้าว
นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว
อืม
เอ
เห็นไหม้
ย
แสงสีทองอยู่ที่ปลายขอบฟ้า
แต่ เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ขึ้นแล้วขึ้นอีกครับ
อ๋อเหรอไอ้งงครับทำไมใส่มาย้อนไปย้อนมาครับ
ทำไมมันอัดอย่างนี้วะเนี่ย
เอ
เออ
งงมากเลยครับ
โอ้จ้างเด็กมา500ฮะ
อ่า
เหรอโอ้ทำไมมันตัดมั่ว
แม่ มันก็ไม่เห็นมันไม่รู้ไงว่าเป็นอะไรบ้างไงมันก็ตัดมั่วๆตัด
อ๋อโอเค อืมเยี่ยมเลยนะฮะ
สุดยอดเลยมีอะไรครับ
ไปตัดมา น่าจะพอแล้วนะฮะ
อะไรไปลุ้นฮะเราลุ้นกันต่อมีอะไร
อ้าวเหรอ
ก็สวยงาม
อ้าว
อ้าว
นี่ขึ้นเครื่องบินแล้ว
ขึ้นเครื่องบินอีกแล้วครับ
ขึ้นเครื่องบิน
อันนี้ขาไปใช่ไหม
อันนี้อาจจะนั่งกลับไป สุราเบสี
โอเคฮะ
นั่งไปที่จาการ์ตาแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
กลับ
นั่งเครื่องจากสุราเบสีเนี่ยไปจาการ์ตาเตรียมกลับ
สุราเวสีอ่ะไม่ใช่ไปบาหลีก่อนเหรอฮะเห็นรายงานข่าว
บาหลีเนี่ยไปก่อนแล้ว
หาไป
บาหลีนี่ขาไปบาหลี
อ๋อ
เอาครับ
นี่ไปแวะกินอาหารร้านจีนที่เราไปดำน้ำกับหลีหมิง
โอ
ร้านนั้นห้ลีหมิงจำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้อร่อยอร่อย
แพงโคตรเลย
อ้าวเหรอฮะ
ช่วยเล่าตั้งแต่แรกใหม่ได้ผมงงมากเลยพี่
เออ ถ่ายไปถ่ายมา
อะไรเนี่ย
โอ้เป็นทริปที่น่าไปมาก
นี่นะ
ไม่งง
เลยนะ
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยว
มากเลยแต่
น่า
ดิมี
ว่า
จะจัด
อีกต้องมีอีกแน่
มีรู้สึกจะมีกวนคนไทยไปอยู่สักสองกวนรวมผมด้วยเป็น้
โอ
อ๋อหมดแล้วเหรอ
สามกวน
โอ้
คือไม่ค่อยมีคนไทยไปเที่ยวที่นี่
ทำไมล่ะครับ
มันไปยาก
เออ
เวลาเดินขึ้นเขาเนี่ยมันเดิน3 กิโลกว่าเนี่ย
เออ
ขึ้นครึ่งขึ้นชั่วโมงครึ่งลงประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ้โหคนไทยเรื่องมาก
แล้วทางมันค่อนข้างจะชันแต่ว่าคือเราเดินไปสัก10 เมตรเราก็หยุด
ใช่ไม่ต้อง
10
10 เมตร
รีบไม่
เมตรแล้วก็พัก
เองเหรอ
ต้องรีบ
โอ้โหมันชันมากอะ
เออ
เหรออ๋อ
ล้อฟรีเลยบางทีต้อง
นี่
ครับครับ
ใส่เกียร์ slow ขึ้นไป
แสดงว่าเคยมีประสบการณ์ขึ้นภูกระดึงอะไรมาหมดแล้วอ้าวแล้วทำไม
ไม่เคยเลย โอ้โหงานนี้
ชอบภูเขา
เข็ดเลยอะ
หนังแกยังไม่ดูหนังไทยเลย
ไม่ไปอีกแล้ว
อืมอ้าวเหรอ
โอ้โหเจ็บมาก
เฮ้ย มันที่ยากยากที่สวยงามธรรมชาติมันต้องไปลำบาก
แต่ถ้าเกิดใครชอบบรรยากาศอย่างนี้นะ
เออ
ถ้าคุณกล้าเปิดโลกก็เปลี่ยน
แสดงว่าคุณสมชายก็ต้องชอบแน่เลย
แสดงว่า
ไม่ชอบเลย
อ้าวปีหน้าจะไปใช่ไหม
ชอบสิ
ไม่เอา
อ้าว
คือถ้าผมมีโอกาสเนี่ยนะ
ก็บอกแล้ว จะไปอีก
ผมจะไปอีกที่
ที่ไหนครับ
แต่ผมจะไปที่โบโมที่เดียว
อ๋อ
คือโบโมเนี่ยรถมันจอดจึ้ง
ถึงเลย
ถึงที่พักที่พักนี่มองเห็นภูเขาไฟอยู่ตรงกล้องเนี่ย
เออ เออ
โอ้
ติดติดกันเลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปที่นี่อย่างนี้ล่ะครับ
ก็มันไม่ตื่นเต้นไงวัน
เอ
โอ้
แรกเนี่ยเราต้อง
อ
ไม่ตื่นเต้นหรือไม่รู้
ไป วันแรก <laughs> ไม่รู้ วันแรกเนี่ยเราต้องไปคาวายเจียนก่อน
โอ้ดูแกเพลียมากเลยเนี่ยวันนี้
คาวายเจียนเนี่ยไฮไลท์สำคัญคือ
อ๋อ
โอ้
มันจะมี
อะไรครับ
เป็นแสงไฟ
อ๋อ
อืม
เขาเรียกว่า blue flame
อุ้ย
เดี๋ยวมีภาพมาให้ดูใช่ไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ้าว
อ้าว
ม
แล้วมันเกิดจากอะไรครับ
ี blue flame นี่มันก็เหมือนเตาแก๊สปิกนิกเคยเห็น
อันนี้ดีนะ
เออ
ไหม
อ่าสีอย่างนั้น
เออ
ไอเตาแก๊สปิกนิกที่เราเปิดเป๊ะ
อ่ะอ่าอ่า
โอ้ขึ้นมาจากธรรมชาติ
อ่า
Lucky Flame อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เปิดมาแล้วมันจะเป็นไฟสี
ขึ้นมาจากธรรมชาติ
ปิกนิก
อ๋
ฟ้า
ปิกนิก
แต่ว่าไอเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแก๊สจากธรรมชาติ
อ เออ
บางวันมันก็จะมีเปลวไฟพุ่งมาบาง
โอ้
โอ้
วันก็มีถ้าว่าไปโชคร้ายบางวันไม่มี
โอ้
อ้าวแล้วตอนที่ไปโชคดีใช่ไหม
ไม่มีมี
อ้าว
อ้าวมี
สิ มี
อ๋อมี
เอ
โอ้โหสีแบบ
ค่ะอืม
อโชคดี
เหมือนเสื้อทีมชาติอย่างนี้
สี
โอ
เลย
น้ำเงินน้ำเงินน่ะ
สวยมาก
้
สุดยอดเลยปีหน้าไป
ยอดยอดไม่ไปอ่ะ
อ้าว
คือเราไปที่มันสบายๆดีกว่า
จริงๆถ้าใครชอบเที่ยวอย่างนี้มันไม่ได้ลำบากครับทางเดินมันทางกว้างๆเอง
เออ โอ
มัน้ไม่ต้องแบบ ต้อง ปีนที่ชันมันก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ โอ้ อืมอืมอืม
อันนี้มันอยู่จังหวัดไม่ได้เมืองหลวงใช่ไหม
เรื่อยๆไม่ใช่เมืองหลวงสุราเบสี
สุลาเวสี
สุวรรณวีสีมันอยู่ทางไหนครับ
อยู่ทางใกล้ๆกับไอ้เนี่ยฮะ
จาการ์ตาเหรอ
จาก
เอ้ยสุราเวสีไอ้ที่เป็นรูปแมงมุมใช่ไหม
เออ
เออแลมเบ้จุดดำน้ำเหมือนกันมี
นั่นแหละนั่นแหละใกล้ๆ
อืม
แลมเบ้
กันแลมเบ้
ก็นี่ไงปีหน้าดำน้ำด้วยแล้วก็ขึ้นเขา
ไม่ได้ไม่ได้อุปกรณ์มันเยอะ
อ๋อเออใช่
มันปัญหาเรื่อง
ก็
ใช่ใช่
การ
ใส่ชุด wetsuit อะ
เออ
คน
อุปกรณ์ดำน้ำไปขึ้นเขา
โอ้โหไม่ร้อนเหรอพี่
อ้าว พอละ พอละก็เวลาหมดพอดี
เอ้ยใจเย็นสิใจเย็น
สวัสดี อ๋อเหรอ
นำเสนอ
วันนี้มันมากเลย
นำเสนอ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยพาสัปดาห์หน้านะฮะ
เออ
ว่า
เอาไอ้คนตัดมาให้ผมหน่อยผมจะสอน
ไม่ช่วยตัดต่อมาให้มันเรียบร้อยหน่อยเรียงร้อยเรียงใช่ไหม
คือเมื่อวานเนี่ยผมโยนให้มันตึ้ง
เออ
เฮ้ยพรุ่งนี้เช้าเอานะ
อ่า
เหรอ
เอาแล้วยังไงล่ะครับ
เออ
ดูแล้วกันตามเห็นชอบตรงไหนใส่ได้เลยเขา
โอ
โอ้
้
ไม่รู้คือคนไม่ได้ไปเที่ยวไม่รู้ต้องคนไปเที่ยวไปนั่งกำกับบอกด้วย
นี่
เอาไม่เขียนบทให้เขาแล้วครับว่า
ครับ
ไม่ต้องหรอกครับเราอย่างนี้นะให้คนเขาดูแล้วมันตัดไปตัดมา
เออ นี่ คือส่วนใหญ่ได้เห็นอยู่บนเครื่องบินจะเป็นส่วนใหญ่ครับ
กับสนามบิน
สนามบิน
โอ้ทำไมคนตัดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเออ
เลย ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้
เบนอุตส่าห์อัดรายการเมื่อกี้เสร็จอุตส่าห์ยืนดูครับแกบ่นน่าดูเลย
โอ้โหแต่ ว่า ความยิ่งใหญ่ของภูเขาไฟเนี่ย
อ๋อ
ครับ
มันอลังการงานสร้างจริง
อ่า โอ
อ่
พอ้เราปีนขึ้นไปปากป่องปากปล่องเนี่ยนะ
วุ้ยปากปล่องเลยเหรอ
อืมอืม
โอ้
เสียงมันจะคำรามมาเลย ช่วยด้วย
โอ้ ไม่ใช่ ไล่บราดอย่างเงี้ยเลยนะ
ไอ้นี่ตดแตกฮะ
เมียกลเมียกลส่วนไอ้ช่วยด้วยเนี่ยแม่นาคแล้วครับพี่
อืม ครับครับครับ
ช่วยด้วยเสียงมันเหมือนเครื่องยนต์รถติดอยู่
เหรอ
โอ้
วึ่งวึ่งวึ่งเครื่องดีเซลแบบรถทัวร์เก่าๆนะ
บุ้ม บุ้มบุ้ม เออ
อืม
เครื่องบึ้งงึมงึมงึมแล้วก็จะมี
อืมอืม
เหมือนกับเมฆหมอกข้างล่างเนี่ย
โอ้
มันปล่อยไอขึ้นมา
โอ
แต่มันมีกลิ่นใช่ไหม
้
มันมีกลิ่นแล้วมันเป็นแบบพอมาโดนตัวเราปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเม็ดเกลือติดตามแว่นอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม อืม โอ
อ๋อเออ้แปลกดีนะ
โดนแล้วแสบแสบ
นี่เอ้าเหรอฮะ
โดนหน้าแล้วแสบ
เออ
ปวดแสบปวดร้อนเหมือน
อืม
ครับครับ
โดนข้าวสารเสกฮะ
อ่ะ
อืมมันแน่เลยนะ
มันไหม
หมดละ
มัน
ต้องไปต้อง
หน้าไป
ขอ
ไป
คือ
ดูอีกสักทีได้ไหม
ต้องไปพอเลย
พอแล้วพอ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 
คือต้องเรียนอย่างนี้อินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
อืม
เขาเรื่องธรรมชาติเรื่องภูเขาไฟ
ยังดิบๆอยู่นะ
สุดยอดในตอนเด็กเนี่ยลีหมิงเคยดูภาพยนตร์เรื่องกากาโต้เกาะมหาภัย
โอ้
จากกระตั้ว
เป็น เป็นภูเขาไฟระเบิดที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของโลกแล้วก็ดังมาถึงเมืองไทย
ใช่ใช่ใช่อันนี้
นะครับ
เขาบอกว่าตอนขึ้นเครื่องบินเนี่ยก่อนที่จะลงเนี่ย
ได้ยิน ฮะ
อืม
เราจะเห็นภูเขาไฟไอ้กาลากาตั้วเนี่ย
อืม
อืม
มันโผล่ยอดปื๊ดขึ้นมาเหนือเมฆเลย
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เครื่องบิน
แต่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
บางคันเนี่ยนะ
ชนเลยเหรอ
เดี๋ยว
ท้องเนี่ยเป็นรอยครูดหมดเลย
เอา
ส่วนมากเครื่องบินที่ไปอินโดเนี่ย
แถวนั้นนะนะ
เออ
ท้องเนี่ยเป็นรอยครูดหมดเลย
โอ้ยงั้นก็ตกลงตะละกะตั้วหมดแล้วนะพี่
ทำไมล่ะครับ เที่ยวหน้าจัดไปกระกระตั้วดีกว่าเออไหนๆกันแล้วนะ
เออ
โอ้โห
ครับไปไหม
น่าจะมันไม่ไป
มาเอาเป็นคนจัดอีกแล้ว
มันสูงเกินคือ
ไป
เหรอ
สบายๆหน่อยดีกว่า
มันสูงเกิน
แต่
แต่อันนั้นไม่
เมฆ
น่าไปแต่น่าไป
ให้คนขึ้นแน่เลยนะ
มันเป็นอะไรที่ท้าทายคือมัน
อืม
ไม่รู้เขาให้ไปป่ะเนี่ยจะขอไปอยู่
สวย เอ
โอ้เอาละปีหน้ามันแน่
อน่าไปอีกรอบนึงอย่าลืมเอาเสไว้ด้วยคน
ไปขี่ม้าด้วยนะ
อ๋อ
เออ
ในตอนขี่ม้าไม่เอามาดูครับ
ไม่รู้มันตัดมาหรือเปล่าตอนขี่ม้านะฮะมันมากเลย
อ้าว เอ
อันนั้นน่ะตอนสำคัญทั้งนั้นเลยที่บอกอะ
แล้วไอ้ขี่ม้าเนี่ย
แล้วเอาตอนอยู่เครื่องบินมาดูทำไมครับ
ไอ้ตอนขี่ม้าเนี่ยนะคือแบบ
ไอ้คนใส่เสื้อมิลานนี่ไม่มีประโยชน์เลยเมื่อกี้
คนขี่ม้าเนี่ยนะ
ปวดหัวจริงเลย
โอ้ผมคันไปหมดแล้วเนี่ย
คือคนไม่เคยขี่ม้าเนี่ยมันจะล้ม
เออเออเออ
เออ
มันทรงตัวไม่ได้ไง
อืม
มัน
เออ
อืมอ่ะแล้วมันเป็นม้าใหญ่หรือม้าแคะ
จะฮึบ มันม้ากลางๆบางคนเนี่ยบางคนตัวใหญ่ได้ม้าแคะ
อ้าวแล้ว
เออเอา
อ้าว
บางคนตัวแคะเนี่ยได้ม้าใหญ่เออ
ได้ม้าใหญ่เออ
แล้วคนเป็นฤทธิ์สีดวงก็ได้ไม่ได้ดิครับ
โอ้โหต้องยืนเอาฮะ
ไม่ได้
โอ
มัน้จะหลุดเลยนะพี่
เอายืนที่พื้นเลยครับ
ไม่เอาตัวเตี้ยๆดิเอาตัวเตี้ยๆที่ขาค้ำ
ยืนบนม้า เออ อ่
เออ
ถึงอ่ะ
า
อ๋อกาถึง
เวลาล้มเราจะยันได้
ม้าแคะม้าแคะ
มาแคะ
เออ
เออม้าแคะ
มาแคะ
แม่ถ้าลำบากนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างหมดเรื่องครับ
แล้วก่อนที่ไปขี่ม้าต้องนั่ง
มัน
ยังอีก
นั่งรถจิ๊บอีก
มีไหมครับ
มี
ลูกเลย
มีทำไมไม่เอาไปดูครับ
มันไฮไลท์สำคัญเลยแต่เราไม่ให้ดู
โอ้โห ไอ้ที่ไม่สำคัญนั้นไว้ดู
คือ เราอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ฮะ
ไปด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัว
อ๋
อ๋อเหรอ
เองคือถ้า
อถ้าเห็นแล้วไม่อยากไป
เกิดเราเอามาให้ดูหมดเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนดูหนังไปเฉลยหนังทั้งหมดอะ
เออ
อ๋อ
สุดยอดเลย
เออ
ไม่น่าใช่ไอ้นั่นคงไม่ได้ตัดมา
ปวดหัวมากเลยเอางั้นเราพักกันสักครู่ดีกว่า
หมดเวลายัง
ไอ้ที่มาเนี่ยไม่ต้อง ก็ไปเดี๋ยวไปวาไรตี้ฟุตบอลกันเลยดีกว่าครับ
ครับ